สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พามาชมสวนบอนสี En Joy และไม้ด่างอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูบอนบ้านๆ ต้นไม้บ้านๆ แต่ว่าสวยงามนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกต้นไม้ก็เลยงามมากๆนะคะ อันนี้เราพื้นที่ตรงนี้เราเอาใส่ในกระถางเนี่ยมันไม่สวยนะคะ แล้วก็เลย ดินมันมันเหลือนะคะ แล้วก็เอามาใส่ในในในโฟม ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีพื้นที่นะคะ ก็ขอแนะนำเอาใส่ในโฟมนี้นะคะ กล่องโฟมโอ้กล่องโฟมเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะคะ เราไม่ได้เอาทิ้งนะคะ พอได้เรามาเราไม่ได้เอาทิ้ง เราเอามาปลูกต้นไม้ นี่เพื่อนๆดู งามมากเลยนะคะ งามมาก นี่ดินนะคะ ดินแล้วก็มีแล้วก็มาใส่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 นะคะ แล้วต้นไม้ช่วงนี้ต้นไม้งามมาก เพื่อนๆดู นี่บอนสีลูกไม้ยอดมงกุฎนะคะ นี่ออกมาเยอะแยะไปหมดเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจนี่ทักมาได้นะคะ เพราะว่าลูกไม้ยอดมงกุฎที่สวนเราเยอะมาก นี่ก็จะมีอันนี้น่าจะเป็นอ่าต้นบอนสีลืมชื่อนะคะ อันนี้มันจะเป็นใบเขียวนะคะ ใบเขียวนางไหมนะคะ นางไหมใบเขียว มันจะมีนางไหมที่เป็นแบบอ่าสีสีแดง ป้ายสีแดง อันนี้เป็นนางไหมสีเขียวนะคะ แต่ว่าสวยงามมาก ใบแบบแข็งแรงมากนะคะ ดูก้าน ก้านเป็นสีดำ นี่นางไหม นางไหมเป็นสีเขียวเข้ม แล้วก็เป็นสีชมพูสีขาวนะคะ กระจายไปด้วย นี่เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่คนไหนไม่มีพื้นที่เราก็อาศัยของโฟมได้เลย แล้วก็จะชำต้นอื่นด้วยนะคะ แซมๆกันไป ก็จะมีต้นเงินไหลมาด่างขาวแซมลงไปด้วยนะคะนี่ แล้วก็จะมีต้นเล็กต้นน้อย เราก็จับจิ้มจิ้มจิ้มเข้าไปเพราะว่านะคะ มันมีพื้นที่เหลือเราก็จับจิ้มลงไป อันนี้ก็เป็นต้นพลูด่างราชินีหินอ่อน นี่ ออกมาเยอะแยะเลยนะคะ ในกล่องโฟมไม่ใหญ่นะคะ แต่ว่าต้นไม้เราแน่นมาก นี่ต้นไม้เราแน่นมาก นี่ใบนี้ก็สวยงามมาก นี่นะคะเพื่อนๆนี่ลายนี้สวยงามมากเลย นี่นี่ใบนี้แบบต้นเดียวต้นแม่เดียวกันนะคะ แต่ว่าสีมันแบบคนละสีเลย สีนี้สดมาก แดงแป๊ด นี่นะคะ นี่พอ นี่นี่เพื่อนๆดูสวยงามมากๆ มีต้นนี้ด้วยนะคะเนี่ย นี่เศรษฐีพันล้าน นี่แอบอยู่ตรงนี้ นี่เริ่มด่างเหลืองมาแล้วนะคะเนี่ย นี่ก็จะเป็นต้น